สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ ความเข้มข้นของเรื่องราวในเดือนนี้จะอยู่ที่ครึ่งเดือนหลังนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่การขยับย้ายภพเรือนของดาวกันก่อนเลยค่ะ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมังกรวันที่ สิบห้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกุม ดาวพระเกตย้ายเข้าราศีตุลค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ตำแหน่งที่มีดาวกุมร่วมกันถึงสามดวงค่ะ ในราศีมังกร ดาวศุกร์นะคะย้ายเข้ามาตั้งแต่ต้นปี เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุแล้วก็สุภะค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ บางท่านไม่ได้เปลี่ยนธรรมดาค่ะ ความเป็นสุภะแล้วก็วินาศเนี่ยคือการไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดน บางท่านรอการเรียกตัวไปทำงานนะคะ หรือไม่ก็รอการยืนยันจากสถานศึกษาในต่างประเทศ หรือการย้ายถิ่นฐานเนื่องจากคุณได้แฟนต่างชาติ หรือว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ต่างแดนอยู่แล้วค่ะ อาจจะมีการย้ายเมืองหรือไม่ก็ย้ายกลับมาที่ภูมิลำเนาของคุณ เป็นได้ทั้งการย้ายแบบชั่วคราวหรือว่าถาวรนะคะ เกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนชีวิตในเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะ บางท่านมีการย้ายชั่วคราวนะคะ เนื่องจากคุณต้องไปทำงาน หรือไม่ก็ที่อยู่อาศัยกำลังปรับปรุงต่อเติม การไปดูแลคนในครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือถ้าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านก็อาจจะเป็นเรื่องรถค่ะ มีค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องบำรุงรักษาหรือว่าซ่อมแซม สำหรับท่านที่มีความโชคดีจริงๆนะคะ คุณมีการประกาศขายอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถหรือว่าที่ดิน หลังวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปค่ะ คุณมีโอกาสได้รับข่าวดี ไม่ว่าคุณจะรอข่าวอะไรอยู่นะคะ คุณมีโอกาสได้รับการติดต่อมา มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ที่จะมีความคืบหน้า หลังจากที่ดาวศุกร์ย้ายเข้ามากลุ่มลัคนาของคุณค่ะ มีการติดต่อประสานงานกับสังคมที่หลากหลายอยู่นะคะ คุณจะอยากคุยหรือว่าไม่อยากคุยก็จะมีเข้ามาค่ะ เมื่อใดที่มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะๆก็จะมีเรื่องตามมาเยอะด้วยเช่นกัน เป็นได้ทั้งในด้านดีแล้วก็ในด้านที่ทำให้คุณเสียเวลานะคะ หรือการได้พบเจอพูดคุยเจอคนที่ถูกใจ แต่ว่าสถานะอาจจะยังเปิดเผยไม่ได้ คุณมีบางอย่างที่คุณซุ่มทำแบบลับๆไม่บอกใครค่ะ หรือไม่คนใกล้ตัวคุณเขาก็มีความลับบางอย่างที่ไม่ได้บอกคุณ ถ้ามีความสัมพันธ์อะไรในช่วงเวลานี้นะคะ สถานะก็จะออกแนวกักๆค่ะ ทั้งคุณแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ค่ะ ดาวพระพฤหัสนะคะ ยังคงเป็นเกษตรอยู่ในราศีมีนพบการเงินของคุณ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ต่อให้คุณจะมีภาระค่าใช้จ่ายรอบตัวก็ตามค่ะ แต่ด้วยอานิสงส์ของดาวดวงนี้นะคะ คุณก็จะสามารถประคับประคองสถานการณ์การเงินของคุณให้ผ่านพ้นไปได้ การค้นพบช่องทางหรือว่าโอกาสการหารายได้เพิ่ม บางท่านต่อยอดการทำงานหรือว่าทำควบคู่กันไปอยู่ก็มีค่ะ อาชีพอิสระหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัว คุณจะได้ลูกค้าเพิ่มนะคะ หรือไม่ก็ลูกค้าเก่าคุณก็จะกลับมา สำหรับท่านที่ทำงานประจำ คุณอาจจะกำลังมองหาทำอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอาชีพเสริมอยู่ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของคดีความนะคะ คุณก็จะได้รับความยุติธรรม ภาระในการดูแลคนในบ้านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือไม่มีความขัดแย้งไม่ลงรอยกัน การที่คุณจะต้องเข้าไปจัดการเป็นธุระบางอย่างในครอบครัวก็ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่ค่ะ เนื่องจากดาวศุกร์แล้วก็ดาวเสาร์เขาเป็นคู่ศัตรูกันที่อยู่ในภพวินาศอยู่ตอนนี้นะคะ การได้โชคลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ บางครอบครัวนะคะ คุณได้สมาชิกใหม่ในบ้าน ถ้าไม่เป็นบุตรเป็นหลานก็อาจจะเป็นสะใภ้ลูกเขย หรือไม่ก็มีความเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงค่ะ ระวังสัตว์เลี้ยงของคุณไม่สบายนะคะ หรือมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงใหม่เข้าบ้าน การทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ก็ได้ค่ะ การได้โชคลาภจากของเก่าๆ ถ้าคุณไม่ได้มีทรัพย์สินมรดกนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของคุณนำความรู้ความสามารถเก่าๆมาปัดฝุ่น หรือไม่ก็ต่อยอดจากสิ่งที่คุณเคยทำ สิ่งที่คุณเคยใช้ในอดีตมาให้เกิดประโยชน์ สำหรับท่านใดที่คุณมีลูกน้องนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะช่วยเหลือหรือไม่ก็แบ่งเบาภาระคุณได้พอสมควรค่ะ หรืออย่างน้อยก็ไม่ได้ทำให้คุณหนักใจ หรือไม่ก็คุณได้ลูกน้องใหม่ หรือไม่เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ เข้ามาในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี้ค่ะ หลังวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะคะ ปัญหาหลายๆอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดี ดาวศุกร์ย้ายขยับเข้ากลุ่มลัคนาคุณนะคะ อย่างน้อยก็จะลดความเป็นคู่ศัตรูของดาวศุกร์แล้วก็ดาวเสาร์ ทำมุมตีโกนถึงดาวพระเกตในภพสุภานะคะ ที่เล็งกับดาวประจำตัวของคุณอยู่ ช่วงนี้คุณจะทำอะไรก็จะเกิดความราบรื่นขึ้นมากค่ะ อย่างน้อยก็จะได้รับข่าวดีบางอย่างที่คุณกำลังรออยู่ให้ได้ชื่นใจได้บ้าง การมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่มีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะมีความสำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ท่านที่ทำงานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ ถ้าคุณมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ งานการให้บริการทุกประเภทค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานสายการบิน โรงแรม สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ งานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะคะ จะมีความมั่นคงมาก ทำให้คุณได้ต่อยอดหรือไม่ก็ได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ค่ะ อีกทั้งนะคะ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวประจำตัวของคุณดาวราหู เขาแลกเรือนกันค่ะ ในทางโหราศาสตร์ถือว่าให้คุณนะคะ เรียกว่าปริวัติเกษตร ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดทั้งในเรื่องของความรัก หรือไม่ในเรื่องของการงานนะคะ คุณมีโอกาสได้รับการแนะนำหรือว่าช่องทางการหารายได้เพิ่ม หรือคุณไปติดต่อประสานงานอะไรแล้วคุณพบเจอช่องทางโอกาสด้วยตัวคุณเองก็ได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ท่านใดที่ใช้บ้าน เป็นสำนักงานร้านขายของ จะรุ่งเรืองมากค่ะ มีโชคลาภจากอสังหาริมทรัพย์ การปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเสร็จแล้วคุณก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ การเงินของคุณจะดีขึ้นตามลำดับความสำเร็จของการงานนะคะ หรือไม่คุณมีโอกาสได้เจอมิตรสหายเก่าๆ การได้เข้าไปในสถานที่หรือว่าที่ประกอบพิธีกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือได้วัตถุมงคลเข้าบ้านก็ได้ค่ะ สรุปภาพรวมในเดือนมกราคมนี้นะคะ โดยรวมแล้วก็ยังคงได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวหลายๆดวงค่ะ มีเรื่องที่คุณจะต้องขยับเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องมีนะคะ การเงินยังไงก็ยังคงมีไม่ได้ขาดมือค่ะ ดาวพระพฤหัสอยู่ในภพการเงิน ถ้าพระพฤหัสของคุณไม่เสียนะคะ อย่างไรรายได้ของคุณก็ยังคงเข้ามาสม่ำเสมอ คุณยังคงมีเรื่องเข้ามารบกวนหรือว่าทำให้หงุดหงิดใจได้อยู่ค่ะ แต่ว่าหลังวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะคะ หลายๆอย่างก็จะเริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้น ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงๆกับชีวิตของเราแค่นั้นพอ แล้วคุณก็จะขับเคลื่อนเดินหน้าต่อไปได้เองค่ะ มีคำกล่าวหนึ่งที่บอกนะคะ อ่านหนังสือออกนั้นสำคัญ อ่านเหตุการณ์ออกนั้นสำคัญกว่า อ่านคนอื่นออกสำคัญยิ่ง อ่านตนเองออกสำคัญที่สุดค่ะ เพราะไม่มีประโยชน์นะคะ ที่เราจะรู้จักสิ่งรอบตัวเราไปซะหมด ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวตนของเราให้ดีซะก่อน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกๆเหตุปัจจัยค่ะ ที่ทำให้เราได้มาพบเจอกัน ได้มาบอกกล่าวในสิ่งดีๆ แล้วก็แนะนำสิ่งที่พอจะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ